เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกไปใช้งานกันนะครับคันนี้ Toyota Corona ครับสวยอึดทนใช้งานได้สบายเลยครับ ตัวรถก็กว้างนั่งสบายด้วยแม็กสวยยางดอกดีตามรูปเลยนะครับคันนี้ รถปี 93 ครับเครื่องดีเกียร์ออโต้ภายในยังสะอาด กับราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง สวยๆถูกๆนะครับไปขี่ใช้งานกันได้สบายราคานี้กันแดดกันฝนครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ห้องเครื่องก็เดิมๆบอดี้สวยๆไม่มีพลิกคว่ำชนหนักครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า รถใช้งาน2ระบบนะครับทั้งน้ำมันและ LPG ครับเป็นแก๊สระบบหัวฉีด สีสันยังเงางามตามนี้เลยสวยคุ้มๆครับไปขี่ใช้งานได้สบายครับทางไกลได้สบายเลยนะครับ ราคาถูกๆรุ่นนี้ก็อึดถึกทนอยู่ครับขี่ใช้งานคุ้มๆ สีสันยังสวยครับรูปทรงยังสวย ภาษี65นะครับเมษา65ก็ไปต่อตอนโอนได้ครับไม่มีปัญหา เล่มนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ